สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แม่ส้มมาทำกิจกรรมทำริบบิ้นค่ะ เพื่อไว้อาลัยแก่สมเด็จพระพันปีหลวงนะคะ อันนี้ก็เป็นงานกิจกรรมของสมาคมชมรมแม่บ้าน ทหารบกสาขามณฑลทหารบกที่ สิบสาม ค่ะ พวกเราก็ร่วมใจกันนะคะทำริบบิ้นเพื่อที่จะให้ประชาชนได้แบบมีเอาไว้ติดเพื่อไว้ทุกข์ค่ะ หลังจากเสร็จภารกิจของการทำงานแล้วนะคะ วันนี้แม่ส้มก็มาที่วัดค่ะ เห็นขาอ้วนๆอันนั้นก็คือขาของแม่ส้มเอง พาเพื่อนๆมาชมมาดูปลานะคะ วันนี้มาวัดนี้ทำอะไรมาแก้บนค่ะ แม่ส้มบนเอาไว้นะคะว่าถ้าได้สมปรารถนาแล้วจะมาสวดมนต์บทธรรมจักรทั้งหมด สิบเก้า จบ อันนี้คนมาช่วยสวดค่ะ ไม่สวดและ ถ่ายรูปตัวเองไปซะอย่างนั้น วันนี้ได้ ผักยอดมะรุมนะคะ ยอดมะรุมมีประโยชน์นะคะเพื่อนๆ ทั้งลดเบาหวานแล้วก็ช่วยขยายหลอดเลือดก็คือช่วยลดความดันนะคะ วันนี้อยากกินยำปลาร้าค่ะ ใส่ปลาร้าลงไปใส่ผงชูรสแล้วก็ใส่พริกป่นแบบอักๆกันไปเลยค่ะ แล้ววันนี้แม่ส้มด้วยความเป็นคนที่ชอบกินเปรี้ยวใช้มะมะนาวทั้งหมดวันนี้นะคะ ใช้ประมาณห้าลูกค่ะเพื่อนๆค่ะ จะบอกว่ามีความรู้สึกอยากกินอาหารแบบ พูดแล้วก็กลืนน้ำลาย แบบมีความแบบจัดจ้านนะคะ มีความเผ็ด มีว่ามีความเผ็ด ความเค็ม ความชูรสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยจัดเมนูนี้มาไปกินข้าวกันเถอะ โอ๊ยแซ่บมากจ้ะ
สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้นึกอยากกินอาหารแซ่บๆแซ่บๆของแม่ส้มก็คือ แจ่วปลาร้าค่ะ เอ่อใส่พริกป่น แบบ ง่ายๆเลย ไปเก็บอันนี้มา ผัก เอ่อ มะรุมมีปลาทอด แล้วก็มีหน่อไม้ต้มใบยะนางนะคะ แล้วก็มีแกงขี้เหล็กจ้ะ มีแต่อาหารแบบ ไทยๆโบราณโบราณเนาะ อร่อยชอบ ลมหนาวพัดโบกโยกมาแล้วจ้าทุกคน ขม อร่อยดี อืม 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 ลมแรง อร่อย อร่อยขมดีค่ะ ชอบกินตอนกลางคืนจะทำให้นอนหลับสบายนะแกงขี้เหล็กเนี่ย แซ่บ ไปก่อนนะคะทุกคน ขอบพระคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้ไปแล้วค่ะดูแลสุขภาพด้วยนะคะอากาศเปลี่ยนแล้ว